ในคลิปวิดีโอนี้พี่ใช้จิตวิทยาสาย dark เพื่อที่จะทำการกระตุ้นความอยากได้ให้กับเขา โดยการที่พี่จะปฏิเสธข้อเสนอที่เขาให้กับพี่อย่างรัวๆ มันจะกระตุ้นความอยากได้ให้กับเขายิ่งขึ้น และเขาก็ได้ติดขับของพี่ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์ เองโดนจิตวิทยาสาย dark เข้าข้างหลังแน่ และตัวละครระดับ mythic ที่พี่ยังขาดก็ยังเป็นสี่ตัวเดิมครับ ซึ่งมีน้องๆหลายคนทักมาหาพี่เยอะมากเลยครับ บอกว่าพี่ครับผมมีสนใจไหมครับ แต่อะไรรู้ไหม พี่ครับผมขอ trade กับเคาน์เตอร์ได้ไหม พี่ครับผมขอ trade กับอีกา cosmic ได้ไหม โอ้โห มึงเอากูสุดเลยดิว่าน้องชาย <laughs> คือไอคลิปนั้นอะที่พี่ trade เยอะๆอะมันเป็นเพราะว่าพี่อยากได้ครับ แต่พอตอนนี้คือเอาตรงๆนะคือพี่ไม่ได้อยากได้แล้วครับ <laughs> คือตอนนั้นพี่อยากได้มาทำคลิปไง พี่ก็เลย trade สุดครับ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง trade หาดูอีกทีครับ ถ้าเป็นคนอื่นอะพี่ว่าเขาไม่ต้องการแล้วครับ เพราะว่ามันเป็น unit ที่กำเรียกได้ว่าแค่สะสมอย่างเดียว มีพี่คนเดียวแหละครับที่ต้องการ เองจะเอาไป trade กับคนอื่น ก็น่าจะยากครับ นี่ไง buff sniper เดี๋ยวพี่จะลอง trade ดูครับน้องชายดิวแมน buff assassin ไป อ่าตัวนี้ครับทุกคนคือตัวเนี้ยในสี่ตัวเป็นตัวพี่พี่อยากได้ที่สุดเลยนะเว้ยพวกเองไม่ต้องมาแบบมาเก็งราคาพี่นะบอกว่าเฮ้ยพี่แอ๊กอยากได้แม่งเอ้ยกูขายแพงๆเลยดีกว่า กูไม่ซื้อนะ <laughs> คือแบบอยากได้เฉยๆครับ ลอง trade เป็นดิวแมนดู ในระหว่างที่พี่กำลังตามหาอยู่นั้น ก็ได้มีแชทปริศนาทาง Facebook ส่งมาให้กับพี่ครับ ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าพี่ครับ ผมมี Lucky Titan ที วี Woman พี่ต้องการไหม และพี่ก็กำลังมองหาอยู่พอดี และน้องเขาก็ใจดีมากๆเลยครับ มันยังทำให้พี่ได้ unit สองตัวนี้ ในราคาที่คุ้มค่ามากเลยครับ ขอบคุณน้องอีกทีนะครับ น้องชาย ในที่สุดพี่ก็ได้ครอบครองครับ กับสองตัวนี้ โอ้โหบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณน้องมากเลยนะ ที่ยอมขายให้พี่ในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ตัวจริง ไม่ได้จ้องที่จะเอานะ บางคนที่แม่งแบบโอ้โหแม่งขูดกูแบบเลือดเนื้อแทบกระเด็น พี่ครับ cosmic ได้ไหมครับ พี่ครับขอแบบตัวโหดอ่ะโอ้โหไอ้น้อง มึงเกินไป นี่แหละครับ เอฟ ซี ของแท้ ขอบคุณน้องอนาวินมากเลยครับ นี่นะครับคนชื่ออนาวินก็คือหน้าตาดีด้วยแถมยังใจดีอีกต่างหากครับ และพี่ก็ได้เอาเจ้าทีวีลักกี้มาทำการสุ่ม buff ให้กับมันครับ ซึ่ง buff ที่พี่เลือกก็จะเป็น sniper เท่านั้นครับกับตัวละครนี้ อ่าได้มาเป็น sniper ครับ buff ที่เราต้องการพอดี เดี๋ยวพี่จะลองเอาไป trade ดูครับ ดูซิว่าคนอื่นเขายังต้องการแบบพี่ไหมเอาจริงๆนะคนอื่นไม่มีใครต้องการหรอก เชื่อพี่ดิ พี่ได้ใช้เวลารอให้คนมายื่นข้อเสนอนานพอสมควรเลยครับ ยืนรอเท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครมายื่นข้อเสนอให้กับพี่สักที ในระหว่างนี้พี่ก็ได้มองหา unit ที่พี่ต้องการอยู่ด้วยครับ จนกระทั่งก็ได้มีหนึ่งคนยื่นข้อเสนอแรกมาให้กับพี่ครับ โคตรที่จะตกใจ เฮ้ยมีคนยื่นข้อเสนอมาแล้วครับทุกคน ข้อเสนอแรก ไหนขอดูหน่อย มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห หนักกว่ากูอีกนะ คือมันเห็นเป็นตัวกากหรือไงวะเนี่ยโอ้โหดูมันแรกดิโอ้โหดูถูก unit กูจัดเลย ดูถูกเกินไปน้องชายเองเอาอะไรมาแลกครับอันนี้คือเป็นตัว Limited Edition นะเขาหากันให้ควักเลยนะและพี่ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเพื่อจะหาตลาดที่มันคึกคืนมากกว่านี้ครับพี่ก็ได้ยืนรอ เอ เอฟ เค ไปสักพักหนึ่งครับก็ได้มีคนส่ง trade มาให้กับพี่เฮ้ยมีคนสนใจครับถึงขั้น trade มาหาเราครับแต่ดู unit ดิโอ้ตอกต่อยครับไม่เอาอะไรอะน้องชายเอาตัวอะไรให้พี่อะ <laughs> นานๆทีจะมีข้อเสนอครับโอ้โหแม่ง เดี๋ยวอะไรอะเฮ้ยทำไมไม่แบบที่พี่คิดเลยวะในหัวของพี่คือคิดว่าแบบจะมีแบบพวก cosmic พวก godly พวกตัวแบบเจ๋งๆอะมาหาพี่อะ แม่งเอ้ยแต่ความเป็นจริง epic common rare เออพี่เหลือจะเชื่อเลยครับสงสัยแม่งมีพี่คนเดียวแล้วที่อยากได้อุ้ย เอฟ ซี เต็มเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับน้องชายโอ้โหและพี่ก็ได้ใช้เวลากับการรอนี่นานมากๆเลยครับน้องๆก็อาจจะคิดว่าพี่อัดคลิปตอนเช้าหรือเปล่าครับจึงทำให้ไม่มีผู้คนแต่จริงๆไม่ใช่ครับพี่อัดในเวลาตอนเย็นพอดีเป็นเวลา peak time พอดีเลยครับโอ้โหทุกคนพี่รอจนท้อครับมาอีกแล้วครับข้อเสนอ <laughs> กูอยากจะกรี๊ดอะไรครับเนี่ยสามชั่วโมงจะมีข้อเสนอมาทีครับเฮ้ย ทุกคน แลกกับนักเก็ตไก่ เอาไงดีวะเฮ้ยนักเก็ตไก่พี่ก็อยากมาแล้วครับทุกคนอันนี้ปฏิเสธก่อนเลยเพราะไอตัวคอร์สแม่งไม่ค่อยโหดครับแต่นักเก็ตไก่เนี่ยดิอยากได้วะ พี่ขออนุญาตหวังสูงนะน้องชายปฏิเสธไปไหมแล้วครับอีกหนึ่งข้อเสนอ เฮ้ยตอนนี้คือข้อเสนอที่ดีที่สุดคือนักเก็ตไก่นะข้อเสนออื่นคือยังไม่เอ้ยมีคนมาตอมพี่เต็มเลยครับโอ้ไม่เอาครับผ่านข้อเสนอก็นานๆทีมันจะมาครับมันไม่ได้มาแบบรัวๆนะมันก็แสดงได้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนครับที่ต้องการอ่ะมันมีแต่คนที่เขาสะสมเท่านั้นแหละครับทุกคนนะที่เขาจะต้องการ ฮะเฮ้ยทุกคน ฮะ เดี๋ยวไททันคูเวอร์แมนเอาดีไหมวะมันเท่าไหร่อะไททันคูเวอร์แมนอะเฮ้ยโอ้แต่ว่าการครอบครองของมันไอตัวนี้น้อยกว่าอีกอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาไงดีวะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนครับไอคนนี้ให้เลยปะโอ้โหอันนี้ปฏิเสธเลยเอาไงดีวะทุกคนเราจะโลภดีไหมพี่จะยอม trade เลยหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมมาต่อไปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอดูความสามารถของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับผมขอดูหน่อยสิว่าไอตัวเส่งเคงเนี่ยระดับ cosmic ยัง trade ไม่ได้ครับดูว่าจะโหดไหมวะเฮ้ยระยะของมันดีนะไอการโจมตีของมันเป็นแบบ เอ โอ อี หรือเปล่าขออนุญาตอัพแบบรัวๆเลยอ๋อนี่ครับ เอ โอ อี เฮ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนไม่ขี้เหร่นะตอนแรกพี่คุณนึกว่ามันจะติ๊งต้องกำกำครับไม่กำนะดีนะทุกคน ดี พี เอส หมื่นห้าพัน ถือว่าโหดเลยครับถ้าย้อนไปในช่วงนั้นพี่คิดว่าตัวละครเนี้ยน่าจะเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆเลยนะวง เอ โอ อี ก็ใหญ่เอ้ยใช้ได้ครับตัวละครนี้ไม่ขี้เลเลยอีกหนึ่งตัวครับกับเจ้าไฟแช็กจริงๆมันไม่ใช่ไฟแช็กครับทุกคนมันเป็นแสงอาทิตย์อะไรสักอย่างเลยตัวเนี้ยเอ้ยมี skill ด้วยนะเดี๋ยวลองใช้ skill ดูครับเอ้ยเป็น unit slow ครับทุกคน ทำการ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เอาเรื่องนะเฮ้ยตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันจะกำครับพวกนี้ มันเก่งอยู่นะทุกคน ดูดิ เฮ้ยทำเป็นเล่น โอ้โห คือตอนแรกพี่ก็กะว่ามาด่าเต็มที่เลยนะ ว่าไอตัวปัญญาอ่อนนี่คือมันจะเก่งหรือเปล่าอะแต่จริงๆมันโหดครับ อีกหนึ่งตัวเลยที่พี่ชอบมากๆครับ ก็คือตัวนี้ดิว Assassin ซึ่งตัวละครเนี้ยมันมันเท่อะคือดูดิ character ของมันคือมันเท่ชิบหายอะคือมันเป็น assassin อะโอ้แต่การโจมตีของมันก็ค่อนข้างจะกำเลยครับ ตัวนี้เหลือเชื่อมากครับ มหัศจรรย์โคตรมหัศจรรย์ครับ <laughs> อะโอ้โหวางได้แค่ตัวเดียวโอเค กระจอกอะงั้นอะ <laughs> โอ้ยวางได้ตัวเดียว พี่ก็นึกว่าวางแบบไม่จำกัดครับถ้างั้นแม่งกำแล้วงั้นอะตัวเดียวอะเพราะว่ามันโหดเกินนะครับเขาถึงให้วางแค่ตัวเดียว ถ้าวางได้หลายๆตัวนี่ก็บอกเลยว่าเก่งกว่า cosmic อีกนะทุกคนตัวเนี้ย ว่าแล้วว่าทำไมคนแม่งเขาไม่ยอม trade ครับ ความสามารถของมันโหดนี่เอง จากที่พี่ได้ลองเล่น ถ้าย้อนเวลากลับไปในช่วงเล่นแรกๆ พี่คิดว่า unit สองตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับทุกคน แต่ส่วนใครที่สนใจที่จะเติม Robux หรือ gamepass Crystal Shop นะครับน้องชาย กลับมาดูในส่วนของการ trade ครับ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พี่เริ่มใช้จิตวิทยาสาย dark แล้วครับ เพิ่มความอยากได้ให้กับเขา ขออนุญาต ปฏิเสธนะ ขออนุญาตหวังสูงแล้วกันนะน้องชาย <laughs> ทำไมอะที่คนอื่นยังทำกับพี่ได้เลย เออ พี่ก็ต้องทำได้สิ มันต้องมีข้อเสนอที่ดีกว่านี้สิว่า เฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้ยแต่ว่าเคาน์เตอร์มันโดน nerf ครับทุกคนหุ้ยไอไอนี่คืออยากได้นะ <laughs> ไอนี่คืออยากได้นะ มาแววแบบแบบพี่เลยครับ ขออนุญาตปฏิเสธ เลี้ยงไว้ก่อน <laughs> ไอ้นี่คืออยากได้แน่นอนครับส่ง trade มาแบบนี้ เหมือนแบบพี่ใน อี พี ที่แล้วเลยครับ แบบนี้ครับ trade เยอะๆแล้วก็โดนปฏิเสธไปให้หัวร้อนครับ แล้วมันก็จะ trade ตัวละครที่ดีมาให้กับเรานี่มาอีกแล้วเห็นไหมอันนี้คือน่าจะส่ง cosmic ให้พี่หรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ครับคนละคน อันนี้ปฏิเสธไปน้องชาย โอ้โหเฮ้ยมาอีกแล้วครับรัวๆมาอีกแล้วครับ โอ้โหดูดิมันน่าจะมีแค่ไอ้คนนั้นคนเดียวนะทุกคนที่อยากได้แล้วมันหายไปไหนแล้วอะ ประเด็นคือมันชื่ออะไรวะ
ในที่สุดพี่ก็มีสิทธิ์
ที่จะได้ครอบครอง unit ตัวนี้สักทีหลังจากที่พี่อยากได้มานานครับ และพวกเองก็ไม่ต้องงงนะว่าพี่เอามาจากไหนเพียงต้องดูคลิปให้จบครับถึงจะรู้ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยครับที่พี่ได้ลองเล่นหรือเห็นกับตาเฮ้ยมาทำอะไรได้อะวางโถตังอ๋อ โอเคครับเข้าใจแล้ว อ่ะโอเคครับวางได้แค่สี่ตัวก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนตัวนี้แล้วก็โหสแปมกล่องรัวๆเลยพออัพตันกล่องเลือดมาเท่าไหร่วะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเลือดหมื่นเดียวมอนเลือดเป็นล้าน <laughs> มันดีแล้ววะตัวเนี้ยมันคุ้มหรือเปล่าวะทุกคนกับ unit ที่พี่ได้แลกไปอะ เฮ้ยแต่ Titan Cover นี่พี่เห็นเขาขายข้างนอกก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทเลยนะทุกคนแต่ unit ที่พี่ trade ไปอะถามว่ามูลค่ามันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็ บางทีก็เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> ดูเหมือนว่าไอ้นี่มันอยากได้จริงๆนะทุกคนมันส่งมาอีกแล้วครับแต่ว่าข้อเสนอมันต้องดีกว่านี้สิวะมันได้แค่ตัวเดียวเองเลยขออนุญาตผ่านนะ <laughs> นี่เลยนะความรู้สึกของคนที่แบบปฏิเสธแกคือแบบความรู้สึกของคนที่แบบว่าอยากได้มากๆมันจะหงุดหงิดเว้ยคือ อี พี ที่แล้วพี่เป็นนะครับพอเวลาอยากได้มากๆ trade แม่งโดนปฏิเสธอย่างเดียวเลยพี่ชายครับโอ้ครับผมโหก็นึกว่าคนแม่งจะมา trade ใครแล้วเนี่ย เอฟ ซี อีกหรือเปล่าเนี่ยคนนี้ เฮ้ย อ๋อ ไอคนนั้นครับ มันมาแล้ว <laughs> For ที วี Lucky เฮ้ย สองตัวเลย เฮ้ย เอานะ เฮ้ย พี่เอานะทุกคน สองตัวนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมวะทุกคน เฮ้ย <laughs> ลัคกี้กับเคาน์เตอร์เลย เฮ้ย เฮ้ย เอาดี มันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอวะ นึกว่ามีแค่พี่คนเดียวครับ <laughs> เฮ้ย แต่ว่าทำไปทำมาเราก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะทุกคน เอาดีๆ มันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกด้วยครับ <laughs> นึกว่ามีกูคนเดียว